โอเคด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาถ่าย Mario Neko part ที่2นะครับ ก็ part นี้ก็อาจใช้เวลานานหน่อยนะฮะ เพราะ เกมนี้ไม่มีที่ save ด้วยนะฮะ ก็เลยต้องเล่นใหม่หมดเลยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะฮะ โอเค ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะ จะได้ดีๆหน่อยนะ จะได้ไม่เสียเวลาอย่างนี้นะฮะ โอเค เราไปเล่นกันเลย ตั้งแต่ด่านนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาให้ทำอะไร นะฮะ โอเค ทำเชี่ยอะไรเนี่ย เอ๊ะ โอ้ย ตายเลย โอ้ดูดิครับ เล่นติดลบ29แล้ว ที่ผ่านมา2ด่านนะฮะ มันยากขนาดไหนครับ ก็ไม่ยากหรอก แค่รีบเล่นน่ะ มันเลยพลาด นะ โอเค ก็ไปอย่างงี้ มันไปไม่ได้อะทำไมตรงนี้ มันต้องมีอะไรซ่อนเร้น ไปไงวะ ไปนี่เหรอ ก็ไม่ใช่นี่หว่า ไปไงวะเนี่ย จะบอกให้กดไอ้เหี้ยเนี่ย เอ๊ะ กดแล้วมันก็ไม่ดาวออกมานี่พื้นมันก็ตกเวน เอาใหม่ใหม่โอ้ยชุบอูโอ้อะไรอ่ะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก What the fuck What you doing อะไรวะ เฮ้ย เก็บอู โดนกลอก เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เกิดมาตกประการที่ลึกลับมานะครับ นี่ เอา เวน ให้กูเก็บเหรียญแล้วก็ตาย ไอ้สัตว์เอ้ย เอายังมีดาวลงมาเนาะ เอ๊ะ เฮ้ยอู้ไม่โดนกูหรอก หัวเห็ด หัวเหม็น ลงซะ ไปไงวะ โอ้ยเชี่ยเกือบตก ตรงนี้มันก็โดดไม่ได้อ่ะไปไงวะ เฮ้ย ไปไงวะ เฮีย ไปไงวะเนี่ย หรือว่าต้องเก็บไอ้อะไรเอ่ยนี่ปะวะเนี่ย ฮือเก็บไม่โดนอีก ข้างล่างมีอะไรเปล่า ก็ที่เดิมนี่หว่า โอ้เกิดอาการแหลกนิดนึงฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะโอเค ก็มาให้เก็บเหรียญแค่เนี้ยแล้วกูก็ตาย นี่กูมาทำแหกอะไรเนี่ย เคลนะ นี่มันก็ไปต่อไม่ได้นี่โอ้ยนี่ให้กูมาทำแหกอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูฮะเข้าท่อนี่ไปแล้วก็ เจอกับ เอือเนี่ย เฮ้ย ไปไงอยู่เนี่ย เก็บอะไรเอ่ยอู้ ผมว่ามันต้องเก็บไอ้วงกลมอะไรเอ่ยเนี่ยแหละฮะ ลองดูลองดู เก็บไม่ได้อีก ซาดหรือว่าคอเฮียนี่วะ เก็บแล้วก็ตายอ่ะ ของในเกมนี้มันเก็บเฮียไม่ได้เลย ไม่เก็บอีก เวน ไม่ มันเล่นยังไงวะ นี่แบบต้องเก็บเฮียเนี่ย กี่บล็อกวะ เก็บไม่ได้อีก หรือว่าต้องเหยียบหัวเฮียนี่วะไม่ใช่อะ มันเหยียบไม่ได้อะ คิด เอ้ยแหลกสักครู่นะฮะ โอเคนะกลับมากันต่อนะก็หายแหลกแล้วนะฮะ โอเค มันไปไม่ได้มันไม่ทำไงวะเนี่ยให้กูกระโดดลงไปตายอ่ะ อย่าบอกนะให้กู เอ้าทำไมเมื่อกี้มันยังเด้งวะไม่ด้านนี้เสือกไม่เด้งวะ เวน ว่าตรงนี้มันมีอะไร ไม่มีอะไรที่วางแต่ต้องเก็บอะไรอื่นเนี่ยนะ เก็บแล้วมันก็มีดาวลงมาแล้วกูจะรอดได้ไงวะเนี่ย แม่ง เมื่อกี้มีการเก็บซ้ำเนี่ยเฮ้ยชุบเนี่ยมันไม่รอดอะโอ้ สงสัยต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงนะฮะ วิ่งความเร็วสูง มันก็ตายอ่ะนะ เห็นใจกูบ้างนะ เนี่ยมันก็ตายอ่ะ มันไปไงวะเนี่ย เวน ไปไงเนี่ย ไม่ สงสัยต้องหาวิธีใหม่แล้วฮะ วิธีนี้อุ้ยเกือบ ที่ใช้ไม่ได้แล้วนึกว่าต้องใช้วิธีอื่น เกี่ยวอะไรหัวเห็ดนี่ปะวะ ไม่เกี่ยวหรอกมันไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยโอ้โหสะดุดครับอู้ลอยกลางอากาศ เบลโนแม็กทิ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 กเฮ้ยเลยเกินเว้ย ยังแม็กทิกเกิน แม็กทิกล่วงไปเลย <laughs> มันซูเปอร์แมนเลย ไม่ไปไม่ได้วะนะ ทำไงดีโมงเฮียเนี่ยโมงเข้าไปยังไม่มีเฮียอะไรเนี่ยภาษาต่างดาวเนี่ย โอ้ย กูมาเครียดกับไอ้ด่านนี้อีกแล้วเหรอไม่ไงวะ ผมงงมากเลย แม่ง ไหนดูดิเหยียบพี่นี่ไปไม่มีเฮียอะไรไม่มี อ๋อ บรรลุ ผมบรรลุแล้วครับเดี๋ยวยอมตายก่อน โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมบรรลุแล้วฮะ อ๋อคือ โมงเนี้ย ตรงไหนอะ ตรงเนี้ย เนี่ยนะ โมงแล้วมันกลับได้ปะวะ มันกลับไม่ได้อะมันไปไงวะเนี่ยเฮีย นะคนสร้างนี่ก็แปลกเนาะ โอเคนะผมเวลาผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ยโอ้ย ทำไงดีเก็บไม่ได้ โมงนี้ก็ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แน่ โอ้ยแม่งเอ้ย ยอมตายเฮ้ย อ๋อมันรู้แล้วครับ อย่าบอกนะให้เรา แล้วกระโดดนี่เอา ไม่โมวะ แล้วกระโดดตรงนี้นะอ้าว อีสัตว์ มันโหดนู่นติด-50แล้วฮะโอ้โห โอ้โหนี่ติดในประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ย นี่ป่ะฮะนี่เราก็เข้าไปในนี้นะ แล้วก็กดค้าง มันทันป่ะวะ ผมคิดอย่างนี้นะ นี่นะ เนี่ยไปตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บเหรียญหรอก โอเคนะแล้วก็ลงไปฮะแล้วก็กดกระโดดโอ้ มันก็ไม่รอดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวว่าต้องกลับหลังวะ น่าลองนะฮะน่าลอง เอานะฮะเอาไอ้เวน มาทำเห่งอะไรเนี่ย ข้าวเหนียวต้มซ้ำ ดูนะไอ้นี่กินข้าวเหนียวติดปากนะ สีขาววอกเลยนะไปทาแป้งมานะ ชึบ นี่ฮะขึ้นไหมฮะ ไม่ต้องเก็บเหรียญฮะเหรียญไม่สำคัญที่อะไรเลยฮะ กูมาถอยหลัง โอ้ ไม่ใช่ว่ะ แป๊บนึงนะดูเวลาก่อน ก็เลยนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมหาทางก่อนอุ้ย slow mission เป็นผู้เฒ่าเต่าอีกแล้วอ่ะโอเคนะ เก็บไปฟึบ มันน่าจะรอดนะมันต้องมีทางรอดอะไอตรงเก็บดาวเนี่ย อย่าบอกนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่ฮะ ได้แล้วฮะ โอ้เป็นอะไรที่แบบAmazing มากเลยนะฮะ โอ้แล้วกูจะไปไงต่อเนี่ยนะฮะ นี่ปัญหานะอ๋อ อย่าบอกนะให้กูไป กระโดดไปตรงนู้นน่ะ ใช่ด้วยนะโอ้ยมึงโง่ทั้งนานนะฮะเนี่ย โอ้เพิ่งบรรลุนะเนี่ยโอ้โหแค่ไม่กี่วิเองเนี่ยกูจะหมดเวลาแล้วเนี่ยมึงมาบรรลุอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้แม่งสุดยอดมากเลยนะเอาเฮีย ไอ้สัส แม่ง เวนด้วย โอ้ยอะไรแม่งวะมึงอะไรนักหนาเน่าเฮียกูยอมตายดีกว่า โอเคนะผมเหลือเวลานิดเดียวนะ โอเค โอ้ยไอเอาเชี่ยกูเดินผ่านน้ำแหกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยชิบอู้เก็บไปอยู่บนนั้น